สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันอีกครั้งนะครับผมกับโหมด Carano Chess ในเกม ROV นะครับผม โอเค อ่าวันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็ คือ เบื้องต้นนะครับ ตอนเนี้ยหลักๆเลยนะ สาย Fallen นะครับ มันโดน nerf นะครับทุกคนอ่า nerf จากถ้ามีพันธมิตร สี่ คนอ่ะสี่ตัวขึ้นไปอะครับ ของเดิมมันจะทำ damage true damage ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ตอนเนี้ยมันลดเหลือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ มันก็ยังโกงอยู่ดี คนก็ยังแย่งกันเล่นกันตลอดนะครับ ใน rank ไม่รู้ทำไมมันจะแย่งอะไรกันนักกันหนา นี้ผมก็เลยจะยอมจะลองมาเล่น อ่าสายอื่นนะครับ โดยที่ไม่พึ่งไอ้ไอ้นี่เลย ไอ้เปตงเปต้าอะไรพวกนี้เลย ผมจะไม่พึ่งมันเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นสายอื่นดู อ่า turn แรกไม่มีอะไรนะครับ ก็อย่างที่บอกก็ กดกดไปนะครับผมมีตัวอะไรก็ อันเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ เนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะลองเล่นไอเนี่ย สายเขียว เออ สายสายสัตว์ป่านะครับ สายสัตว์ป่าสายเขียวนะครับ แล้วก็พ่วงด้วยเนี่ย เอ่อพวก support mage ลองดูว่ามันจะรอดไหมนะครับ อ่า turn ที่หนึ่งไม่มีอะไรนะครับ ผ่านไป อันนี้ turn ที่สองผมว่าผมก็ ผมลืมเปลี่ยนของไงผมมัวแต่คุย <laughs> ปากก็พูดไปมือก็กดกดกดไปนะครับผมเอ่อลืมเปลี่ยนของลืมเอาสลิสติงมายัดให้เฟนิกนะครับเดินไปอยู่ที่อายาเตะ ก็ขายทิ้งไปคงไม่ได้ใช้อ่ะผมจะเล่นสายเขียวละทางของผม ลองดูนะครับว่ามันน่าจะมันน่าจะพอสู้ได้อะในความคิดผมนะ เพราะว่าไอตัวสายเอ่อ Beastman นะครับ Beastman เนี่ยเออสายสัตว์ป่าเนี่ยครับ มันจะมี buff นะครับผมถ้ามีพันธมิตรสองตัวขึ้นไปนะครับ ถ้ามีเพื่อนตายในการต่อสู้ เราจะได้รับ เอช พี เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตีไวขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเวลา สิบ วิ แต่ถ้ามี สี่ ตัวเนี่ย เราก็จะได้ buff มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในเวลา สิบ วิเหมือนกัน โอ้ สู้ใครเขาไม่ได้เลยต้นเกม <laughs> เออไป เนี่ยนะ ผมเอาเป็น โอเค เป็นหน้าผมสองดาว เอามายืน sup นะครับ แล้วก็ถ้ามีเป็นหน้าเนี่ย แนะนำว่าให้เอา sup มาอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นอเนตก็ได้หรือว่าจะเป็นอลิสก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะได้ buff ของเผ่า support นะครับ คือก่อนที่จะตายเนี่ย เราก็จะได้เหมือนคล้ายๆ เป็นฟองสบู่ครับ คล้ายๆเคียวขึ้นมานะครับ แล้วก็เด้งเลือดขึ้นมาด้วยนะครับ ในระยะเวลาวิหรือสองวิเนี่ยแหละจำไม่ได้นะครับ มันก็ช่วยยื้อชีวิตเราได้เหมือนกัน อันนี้เพื่อนตายปุ๊บมีสีแดงๆขึ้นนะครับ คือเป็น passive ของเผ่า ของเผ่าสัตว์ป่านะครับ อืมเอายืนตีไปดีเออ <laughs> support กับ carry ยืนตีกันนะครับ แล้วผมว่าหมดเวลาก่อนไหมเนี่ย โอเค อันนี้ชนะนะครับ รอบนี้ ก็ผ่านไปนะครับถึงตอนที่ห้าผมพยายามรักษาระดับเงินให้ได้อยู่นะแต่ว่ามันมีตัวให้ผมซื้อไง เออไม่ค่อยสวยเลยว่ะ ไม่ค่อยสวยเลยผมน่าจะรักษาได้สักยี่สิบอะแต่ว่าเออไม่เป็นไรก็มันมีตัวน่าซื้อนะครับก็ซื้อซื้อไปก่อนช่างมัน อืม อันนี้รอบนี้ตีคีฟนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลอง spoil ก่อนนะแผนที่ผมคิดไว้คร่าวๆนะครับคือมีไอ้สายเขียวเนี่ยไอ้บีดเมนนะครับให้มันช่วยตีไว แล้วก็มีสาย support นะครับ support ผมไม่แน่ใจว่าจะเอามาสักตัวหนึ่งหรือสองตัวเพราะว่าถ้าเผา support ได้อลิสเพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้ฟองสบู่ที่มันขึ้นมาก่อนเราตายเนี่ยมันจะจากหนึ่งตัวเป็นสองตัวนะ เออ แล้วก็เนี่ยผมเอาคลิกซี่มาทิ้งไว้นะครับ ให้อ่าเทลผมมาพอดีเลยโอเคกะเล่นคลิกซี่เทลนะครับ สายเอลฟ์ให้เป็นสายเขียวเหมือนกัน นะครับมีสัตว์ป่ามี support แล้วก็มีเอลฟ์แล้วก็ถ้าเอาเทลลงมันก็จะได้ carry ด้วยเนาะเนี่ยอ่ะผมลองเอาลงให้ดู นี่ครับ ตอนนี้ผมมีสามสายแล้วสีเขียวเขียวเหลืองเหลืองนะครับเต็มไปหมดเลย แต่ว่าสีเขียวจากสาย support หายไปนะครับ ลองดูว่าอันนี้มันจะ work ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่รู้กันคือสายเอลฟ์เนี่ยถ้าเอาเทลกับคลิกซี่เข้ามาพร้อมกันเนี่ยมาถึงมันจะปล่อย ulti ทั้งคู่นะครับ ถือว่าโกงเลยแหละและมันจับคู่กันไม่ค่อยยากด้วยเนี่ยเทลก็ stun แล้วก็คลิกซี่ก็ปล่อย ulti นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผม เหมือนเอาเปน่ามายืนเล่นอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้รับ buff จากสาย support นะครับ คงไม่น่าไหวอืมจริงด้วย แล้วผมก็ดันเอาเกาะไปใส่ให้คิวกอตทำเบื้องอะไรวะ <laughs> อ่าผมซื้อของก่อน โอเค อืม เดี๋ยวนะอันนี้โอเคให้เปน่าก่อน อ่าสลับของเรียบร้อยนะครับ อันเน็ตผมมาอีกตัว ผมจะยังไม่ขยายสล็อตฮีโร่นะเพราะว่าผมจะไปขยายเอาตาหน้านะครับ เพราะว่าถ้าขยายตาเนี้ยผมมีหกอยู่ไงถ้าขยายผมต้องกดสองครั้ง อยากให้ถ้าจบ turn เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแปดแล้วผมกดครั้งเดียวมันก็ลงฮีโร่ตัวที่ห้าได้เลยนะครับ ส่วนตานี้ก็รอบนี้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะไม่ชนะ เพราะเขาเลเวลสองเยอะเหลือเกิน แต่ว่าเราได้เปรียบตรงที่เราปล่อย ulti ไปก่อนนะครับ โอเค เอออาจจะไหวอาจจะไหว เพราะว่าเทล stun ให้อีกรอบหนึ่ง อันนี้พอมีเพื่อนตายปุ๊บก็จะตีไวขึ้นนะครับ อ่าช่วยได้เยอะ โอเค รอบนี้ชนะนะครับ อืม ไม่มีฮีโร่น่าใช้ ผมมาขยายสล็อตนะครับ แล้วก็หยิบอเนตลง เนี่ย โอเค ตอนนี้ผมมีเผ่าสายเขียวมาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับ เป็นสีเขียว หรือเขียวอ่อนๆ หรือสีเหลืองนั่นแหละ จังหวัดก็ได้จากเผ่า carry นะครับ ช่วยให้ตีไวขึ้นนะครับ มีโอกาสตีไวขึ้น แล้วก็เผ่าสัตว์ป่า เผ่า support แล้วก็เผ่าเอลฟ์นะครับผม แต่ว่าข้อเสียของผมคือฮีโร่ผมมันยังจับไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะ ยังไม่ได้เลเวลสองนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยื้อๆไปก่อน อืม ผมไม่แน่ใจว่า โอ้ทำไมทีมเขา full จังวะ มันได้เลเวลสามไวจังวะ โอ้โห เอาเลยรอด ตาย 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 เนี่ย เห็นไหมเปน่าก่อนที่ผมจะตาย ก่อนที่เปน่าผมจะตายมันยื้อได้สักพักใหญ่ๆเลยนะ เอ๊ะ โอ้โห คนอื่นเขาจับกันไปถึงไหนแล้ว <laughs> ผมยังโง่ๆอยู่เลย อ่า ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมเล่นแผนรักษาเงิน แล้วก็ยื้อเกมเป็นหลักอยู่แล้ว โอเค เงินผมถึงสามสิบแล้วนะ ผมก็จะพยายามรักษาระดับตรงนี้ไว้นะครับ อืม เงินคนอื่นเขาก็ยังไม่ค่อยแตะสามสิบกันนะ สงสัยฮีโร่เขาดี เออเริ่มแตะแล้วเหมือนกันว่ะ โอเค ulti ไป โอ้ฮายาเตะเวลสามมาจากไหนวะ เออโชคดีกันจังเนาะ เนี่ยแต่เราตีไวขึ้น เดี๋ยวซอยปุ๊บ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 ตาย เอ้ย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 โอ้โห ได้ buff จาก support เข้ามาพอดีนะครับ โอ้รอดนะครับ turn นี้สวยงาม นี่ครับ เผ่า support ผม เออ ถือว่าใช้ได้นะครับ สายเขียวเริ่มทำงานแล้ว โอเคซี่อเน็ตสองดาวแล้วครับ อันนี้ผมกดสล็อต เอ้ย กด pull ฮีโร่ได้สองรอบแล้วนะ เพราะว่าเหรียญผมเกินสามสิบแล้ว โอเค ตัวต่อไป ผมก็เดี๋ยวนะ ถ้าตัวต่อไปผมเอาไอ้คลิกซิกอะหรือกิ้งก่ายกบเนี่ยลงเนี่ย ผมจะยังไม่ได้ครบทีมสายเขียวว่ะ ผมต้องเอากิลกอดลงอีกตัวหนึ่งอะผมต้องลงสองตัว เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามี ไม่งั้นผมอาจจะหยิบ mage มานะ ถ้าได้ mage ดีๆอ่ะ ขอดูก่อน ไม่หยิบ mage ก็ตัวชน นี่ถ้าตอนนี้ผมได้ประมาณแบบ เอ่อ ประมาณแบบมาลอดนี่สวยเลยนะ อันนี้กดเพิ่มไป ไม่เป็นไร เอากบลง มันยังพอช่วยแทงได้นิดนึง แล้วก็ มันอยู่ในหมวดเมดนะครับ ไอตัวคลิกซิกเนี่ย ถ้ามันก็ดีเหมือนกัน เพราะนั้นใส่พลังงานให้มันนะครับ ให้มันรวบได้บ่อยๆ คือพอมันรวบเสร็จปุ๊บฝั่งตรงข้ามจะชะงักนะครับ แล้วก็พันธมิตรรอบๆเราอ่ะก็จะได้เกาะขึ้นมานิดนึงพร้อมกับตัวเราด้วย แต่ว่าเนี่ยสายสายสัตว์ป่าผมยังไม่ขึ้นสี่นะ ยังไม่ได้บัฟขั้นที่สอง อันนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเก่งนะ อยู่อันดับสองได้ไงวะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตัวเขาจับมาไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ สู้ได้ แค่มีเอมิลี่เวลสามบ้าพลังอยู่ แต่ว่าผมก็มี buff งานเนี่ย ผมได้ buff จากแอนเนตด้วย คือถ้าแอนเนตปล่อย skill เท่าไหร่ไม่รู้อะกี่ครั้งไม่รู้อะเยอะเออสักพักหนึ่งมันก็จะใช้ท่านะครับ โดยการเพิ่มเลือดให้พันธมิตรใกล้เคียง โอเค อันนี้ใช้เอาอะไรวะ เอากรงเล็บ มาให้ เป็นอีก อืม ให้ตีไวขึ้นนิดนึง เผื่อว่าเพื่อนตายแล้วมันได้ buff นะครับ แล้วก็มาเสริมกับไอ้กรงเล็บตีไวขึ้นมาอีก เออ โอเค ผมได้มาหลอดละ สวยครับ โอ้มีสองตัวเลย อ่า ซื้อแม่งให้หมดอ่ะ เดี๋ยวรอลงตัวต่อไปนะครับ ขอเป็นสายเขียวกับหนึ่งแดงแล้วกันนะ คือมันเป็นสุดยอดตัวโกงอีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวแบกเลยแหละ ไม่แพ้พวกแบบเปต้าเหมือนกันนะครับ มาลอดเนี่ย คือจริงๆ ถ้าผมไม่ได้อยากได้กิลกอดอ่ะ ผมอยากได้ประมาณแบบปลาหมึกอะครับ เอาไว้ไว้ฝั่งหนึ่งก็มีมาลอดเหมือนกันว่ะนี่กบรวบไปดิ รวบไปดิ รวบไปดิ ใส่พลังงานมาเยอะ รวบที โอ้ย โดด โดดทีเรื่องเงียบ นี่ มูนฟอร์ ไม่รอด อัก โอ้ย โดดที่ตายห่าเลย แรงเกิน เผ่าปีศาจนะครับ คือถ้ามันโดด มัน มันคิดเสียหายจริง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค อันนี้ ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับ จากเทิร์นนี้ ยื้อไปก่อน เอาว่าไม่แพ้พอ ยังไม่กล้ามองหนึ่งที่หนึ่ง คือมาลอดมันเป็นตัวที่แบบไม่ต้องเล่นกับใครก็ได้นะครับ ยืนตัวเดียวโดดๆเลยอะไม่ต้องเข้ากับ คือจะเข้าทีม fighter ก็ได้ จะเข้าทีมไอตัว demon ปีศาจก็ได้นะครับ แต่ว่ายืนตัวเดียวๆของมันอะมันก็เก่งมากอยู่แล้ว ปึ๊บ กบรวบ อืม โอ้ เทลได้เลือด โอ้โดนลงยับเลยอ่ะ อืม เขาไปเอาเวลสองเวลสามเยอะแยะมาจากไหนวะ ไม่เข้าใจเลย ดวงดีเกิน อืม แพ้ไปนะครับ เทิร์นนี้ไม่เป็นไร อืม เทลก็เอามาไม่ได้ ขายใครดีวะ ขายคิกซี่ไป เอาสองดาวก็พอละ เฟนิกซ์สองดาวสวย คิกซี่ ไม่มีขยายหน้าสล็อตฮีโร่ พยายามเร่งให้เอามาหลอดลงให้ได้ ถ้ามาหลอดลงได้นะ แล้วถ้ามันเป็นสองดาวเมื่อไหร่นะ ผมว่าผมสู้ได้ทุกทีมแน่เลย มั้งนะ ยกเว้นไอทีมที่แบบมีสามดาวเยอะๆ รวบ โอ้โห ไม่รอดครับ ไม่รอด เขา อืม เขาหาสามดาวมันเก่งจังเนาะ <laughs> อิจฉา อิจฉา โอ้โห ดู มีคนมีสามดาวสองตัวสามตัวกันละ เออผมไม่ <laughs> ดาว ยังดาวเดียวอยู่เลย อนาถาชิบหาย <laughs> เอาคิกซี่มาทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมเล็ง เอ้ย ซื้อผิด ช่างมัน ไหนๆผมซื้อเกินไปละ ผมซื้อผิด เมื่อกี้ผมซื้อไปแล้วเงินผมเหลือยี่สิบเก้า ผมเลยกดต่ออีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกัน เอามาหลอดลงมา แล้วก็ใส่ของยัดของพลังงานยัดของแท้งให้มาหลอดให้หมดนะครับ แล้วมันจะได้โชว์ศักยภาพได้เต็มที่ที่สุด แต่จริงๆมาโชว์กับคีปก็ไม่ได้ ไม่ ไม่รู้จะโชว์ทำไม ก็ยังดีกว่าตีคีปไม่ตายนะ ผมเคยตีคีปไม่ตายหมดรอบอะโคตรอายเขาเลย ของก็ไม่ได้ โอเค ได้เคียวมาครับ ใส่ให้แน่นอนอะใส่ให้เฟนิกซ์ไว้ก่อน เทลช่างมัน มันยังไม่สองดาว ช่างมันใส่ให้เฟนิกซ์ไว้ก่อนนะครับ โอเค ผม ถ้า โอเค โอ้ยสวยเลย มีเทล มีมาลอดสองดาว สองดาว เปน่า อืม ผมว่าผมสู้ได้แล้วล่ะ โอ้โห ยูบวย <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะครับ ผมจะหนีจากอันดับบวย ผมจะหนีจากจากอันดับบวยให้ได้ จัดทีมแบบนี้นะครับ ให้ทำตัว damage ทำตัวทำ damage ของเราอะ carry สองตัวอยู่คนละฟาก เพราะว่าอย่างน้อยถ้าโดนล้วงฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันยังได้ทำ damage นะครับ แล้วก็เอาตัวที่แบบเป็น support เนี่ย ไปประกบไว้นะครับ ไปกันไว้ ส่วนมาลอดก็ให้มันยืนตรงกลางอะโดดมั่วๆ เอาเดี๋ยวให้กบตามไปรวบ อันนี้เขาเทอยู่ฝั่งขวาอย่างเดียวนะครับ มาลอดโดดดิ โอ้โดดไปที ตายห่าเกือบหมดอะแล้วก็กบไปเออรวบไม่ได้ตายก่อนไม่เป็นไรครับ อันนี้ จี จี โอเค เริ่มมาแล้วเว้ย <laughs> สายเขียวเริ่มไปออกปฏิบัติการนะครับ สายเขียวกับหนึ่งปีศาจหนึ่งตัว หนีบ๊วยได้มั้ง ชนะรอบเดียว เพราะว่าชนะแล้วตัวเหลือเยอะนะครับ เฮ้ย เอานี่เลย เอาสมุดเขียว เออ เอ้ย มาหลอดกูมีแล้วนี่หว่า <laughs> เบลอ ผมกะเอาสมุดเขียวมาใส่ให้มาหลอดแต่ลืมไปมาหลอดมีแล้ว <laughs> เออ ไม่เป็นไร ใส่ให้กบก็ได้ครับ ให้มันรวบได้บ่อยๆหน่อย อ่า ลิเลน่า สวย ตอนนี้ mage ผมอะ mage ผมมาหลอดไม่ต้องแล้วมั้ง ปั้นสามดาวยากชิบหายแพงด้วย mage ผมมีคลิกซิกกับคลิกซี่ คลิกซิกถือเป็น mage นะ เนี่ยมีสองตัวละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็เล็งไว้แล้วแหละว่าเอาลิเลน่านี่แหละ เพราะว่ามันมี buff จิ้งจอกเพิ่มด้วยอีกตัวหนึ่ง อิลูเมียมันไม่น่าตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ เพราะว่าอิลูเมียมัน มัน มัน ถ้ามันจะปล่อย มันจะเก่งต่อเมื่อมันจะปล่อย skill ไง แล้วของพลังงานผมไปยัดใส่มาลอดไปแล้ว ผมก็ไม่อยากจะไปเปลืองอีกนะครับ ให้ ให้เอา อี อี เนี่ย ลิเลน่ามาอย่างน้อยมันมี buff จิ้งจอกทำให้ศัตรูค้างไปเลยหนึ่ง แบบศัตรูตัวหนึ่งของฝั่งนั้นอะหยุดชะงักไปเลยนะครับ สักพักใหญ่ๆเลยอะถ้ามันไปโดนเผลอๆไปโดนตัวโชคดีไปโดนตัวคีย์ของฝั่งนู้นอะผมก็สบายเลย อืม แต่ว่าตอนนี้ผมก็อยากจะได้เปน่าเลเวลสามนะครับ แล้วก็คิวกอดเพราะว่าสายสายสัตว์ป่าผมยังไม่ครบเลย เดี๋ยวลองดูไม่ลิเลน่าก็คิวกอดเนี่ยแหละ เอาตัวไหนลงก่อน ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งผมได้สาย mage อีกตัวหนึ่งผมได้สายสัตว์ป่า แต่ลิเลน่าน่าจะคุ้มกว่าว่ะ เพราะสาย mage สามแม่งโหด แต่ช่วงนี้ผมก็เนี่ยเริ่มตีโต้กลับมาแล้วนะครับ คะแนนจากที่โหล ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ห้าโอ้เจออันดับสอง รอดไหม โดดตู้มไว้รอดนะ ชนะรัวๆเลยอ่ะ โอ้ยเขาก็มีเหมือนกันว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรามี carry แผงหลังไว้ฟรีอยู่หนึ่งตัว ชนะติดๆกันแล้วนะครับ สามรอบแล้วมั้งอืมตอนนี้ก็ถ้ามันหน้าผมไม่เข้าตาจนจริงๆ ผมก็จะพยายามรักษาระดับเงินเลี้ยงเงินไว้นะครับ ให้สามารถเปิดหน้าสล็อตฮีโร่ได้ด้วย แล้วก็ให้สามารถเปิด pool ฮีโร่ได้ เออให้สามารถขยายสล็อตฮีโร่ได้ แล้วก็ให้สามารถเปิดหน้า pool ฮีโร่ได้นะครับ เออคุณงงๆว่ะ เพราะว่าผมอยากได้เปน่าสามดาว แล้วก็ให้เอลิลาน่ามาเป็นสองดาวนะครับ ถ้าจะให้ดีคลิกสิกสามดาวด้วยก็ดี อืม เจอที่หนึ่ง โอ้คิวเลนเขาโหดจังวะ โอ้คิวเลนตีใหญ่เลยนะ เอา เอา เออเฟนิกซ์ ulti ปึ๊บปึ๊บโอ้ย ulti รัวๆ ulti รัวๆสามสี่ทีได้มันไม่รอดว่ะ <laughs> นี่ขนาด ulti สามสี่รอบไปนะเออ เกือบเกือบเกือบชนะแพ้ไปจึงหนึ่ง นะครับแต่ว่าอันดับยังไม่ตกแล้วก็คะแนนเหลืออยู่ยี่สิบตืดๆเค็กซิกมา อ่าเบน่าสวย มีลิเลน่าไหม มีลิเลน่าไหมไม่มีจะขยายเวลหนึ่งก็เอาลงแล้วแหละ เดี๋ยวแพ้ มันไม่ใช่หมักหมักเงินอยู่ดีๆ <laughs> เจอพวกเดียวแพ้ จี จี อย่างนี้ไม่สวยนะครับ จะจะโชว์พลังของสายเขียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาไอ้สมุดเนี่ย ไปใส่ให้ลิเลน่านะ เนี่ยเพิ่มพลังงาน ให้ลิเลน่าเขาได้ออก skill บ้าง อืมต้องดูว่า ของ item อันนี้ผมได้อะไรนะผมก็ยังอยากได้พวกผมชอบพวกพลังงานอ่ะ เออถ้ามันออกมาดี เอาได้สายกายภาพนะครับสีแดง ไม่เป็นไรผมเอาสลิกสติงมาก่อน เออใส่ให้ อ้าวเฟนิกซ์ผมครบแล้วผมใส่ให้เทลแล้วล่ะ โอเคมาลิเลน่า แล้วก็ตอนนี้ก็หาคิวก็อตนะครับแล้วก็ ลิเลน่าเหมือนกันแล้วก็ขยาย สล็อตฮีโร่ไปด้วยอ่าคิวก็อตมาแล้ว ผมจะค้างที่เรือสองนี่แหละ ขี้เกียจไปหาเยอะ เดี๋ยวพยายามขยายขยายสล็อตฮีโร่ไปด้วยแล้วก็หาลิเลน่าเวลสองไปด้วยนะครับ อืม ตอนนี้อ่าฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามเขาไปหวันไปแล้วสองนะครับ เราจากที่บวยอะ <laughs> ไต่ขึ้นมา มาลอดโดตูม มิกซิกโอ้ไม่จะรวบก็รวบไม่ได้ลีเนน่าโหยปล่อยระเบิดโคตรแรงเลย แล้วมาลอดโดครั้งที่สอง สวยครับเทิร์นนี้น่าจะผ่าน โอ้ลีเนน่าปล่อยระเบิดอีก นี่ อันเน็ตผมใช้ skill นะครับเลือดเด้งกันเฟี้ยวฟ้าวเลย โอเค เขา จี จี ไปแล้วสามนะ อืม เอา Shield of the Lost ก็ได้วะ ใส่ให้ใครเนี่ยประเด็นเอากบไปฮะ อืม ถ้าได้ออฟออฟเมใจอันหนึ่งอะสวยเลย อืม เฟนิกซ์ แล้วกัน ปั้นไว้เผื่อๆนะครับ เผื่อได้สามดาว คลิกซิกเฟนิกซ์ แล้วก็ อ้าว ขยายสล็อตฮีโร่ไปด้วย อ้าว ผมกดผิดว่ะ ผมดูเงินผิด เหลือยี่สิบเก้าเลย ไม่เป็นไร ถ้าตอนนี้ผมชนะเงินผมก็ได้เป็นสามสิบอยู่ดี ปึ้ง สังเกตนะ อีกฝั่งหนึ่ง ผมแทบไม่เห็น เปต้าเลยว่ะ ในเกมเนี้ยผมไม่เห็นเปต้าเลยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเกิดว่าจะเล่นฟอร์เรนนะ ตายห่ากันหมดเลยอะ ถ้าใครรอเล่นฟอร์เรนนะ ผมว่า เนี่ย ออกมาแล้วนี่นะ ถ้าใครรอเล่นฟอร์เรนที่เกมนี้นะครับ ตาย เปต้าไม่มา ตอนนี้สายผมก็ full เลยแหละ มีทั้ง carry มีทั้ง mage มีทั้ง สัตว์ป่าจิตแมนนะครับ support แล้วก็ demon ปีศาจนะครับ แล้วก็เอลฟ์ แล้วก็สาย Ninetales นะครับ สายจิ้งจอกเก้าหาง อืม เหลือกันอยู่ห้า จากที่โหลนะ จะไปได้ถึงไหน รอดู เออ เทมารวมๆอย่างนี้ มาหลอดโดดก็ตายห่าหมดเลยครับ ไปกองรวมๆอย่างนี้ได้ไง <laughs> วางกองกองรวมๆมาหลอดชอบนะครับ อุ้ยลิเลน่าระเบิดอีกวางบอลกิมกิกระโดดอีกทีปั้ง ไอริเข้ามาล้วงตัวเดียวก็ไม่รอดนะครับ support ผมลุม ลิเลน่าผมก็เอาเรื่องว่ะ ขนาดเวลหนึ่งอันเนี้ย โอเค ไปอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลือสี่แล้ว ชนะแล้วล่ะ ได้แต้ม อืม เออ เปต้ามานี่ว่ะ มาตอนนี้ไม่ต้องมาแล้วมั้ง ไม่มีใครเขาเล่นแล้วล่ะ อืม ผมเทเลยดีไหม อย่าเลย ผมรอลิเลน่าดีกว่า กะว่าถ้าแบบมันเข้าตาจนปุ๊บ ผมจะเทให้แบบลงได้เก้าตัวแล้วเอาคิวก่อนลงนะครับ ให้สายสัตว์ป่าเป็นสี่ อืม โอ้ โอ้ โดดแล้วโดดอีก โดดแล้วโดดอีก โดดครั้งที่สาม เนี่ยแผงหลังผมยืนกันโคตรแน่นเลย <laughs> เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงเฟนิกซ์ โอเค เหลืออยู่สามแล้วนะครับ ตอนนี้ เออสวย ผมเทละ นี้ผมเทละ เนี่ยนะ เงินผม เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ้นตานี้ก่อน ให้เงินมันเด้งก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะกดตัวที่เก้าแล้วล่ะ อืม นี่ให้ดูนะครับ ผมถ้าได้ตัวที่เก้าเนี่ย มันก็จะได้บัฟขึ้นมานะครับ จากตีไว สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีพันธมิตรตาย ถ้ามีเพื่อนตายนะครับ ทำไมมันต้องรอเพื่อนตายวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่อันเน็ตนะครับ ถ้าปล่อย skill ครบ สิบห้า ครั้งเนี่ย ก็จะได้เลือด เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ถ้าแบบเลือดเท่าไหร่ไม่รู้ช่างมัน <laughs> เครียดอ่านอ่านไม่ทัน เออได้ของอะไรวะ โอ้กายภาพอีกแล้ว เคียวแล้วกัน ยัดใส่เทลนะครับ กันตายไว้ อืม โอ้ เบต้าไม่มาขี่เหมือนกันเนาะ ท้ายเกมเนี่ย โอเค ครบเก้าแล้วครับ ทีมผมครบแล้ว รอมีเงินเหลืออาจจะลองกดเรื่อยๆ เผื่อให้เฟนิกซ์หรือว่าคลิกซิกผมจะได้ ถึงสามดาวนะครับ แต่ว่า โอเค สวย มันจะถึงเหรอวะ ไม่ถึงหรอก เหลืออยู่สามนะครับ มาหลอดผมแม่งกลายเป็น Man of the Match เลย แบกสายเขียวผม แต่สายเขียวมันก็ช่วยแหละ มันยื้อ ยื้อเก่งอ่ะ เฮ้ย เขาก็มีเหมือนกัน โอเค แต่ชนะอยู่นะครับ อันนี้ผมรู้แหละ คือถ้า เนี่ย เราเจอเนี่ย คุณคุโรโกะเนี่ย เออ ถ้าเราเจอคุณคุโรโกะเนี่ย อีก อีกรอบหนึ่งเราก็เจอ เนี่ยครับ คุณคนสวยคนนี้อีกคนหนึ่งแน่ๆ เดี๋ยวนะ ผมก่อนพูดเดี๋ยวผมลืมใส่ของก่อน โอเคเลยเนี่ยนะ เนี่ย รอบถัดไปผมก็จะเจอไอ้เนี่ยครับ อีกวัตถุเนี่ย คุณวัตถุเนี่ย สวยๆเนี่ย เฟนิกซ์ อีกตัวไหม คลิกซิก มีไหม มีอีกไหม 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 ไม่มี ไม่มี ไม่เป็นไร แต่ผมจะลองไม่เปลี่ยนดูนะ เพราะว่าผมชนะเขามานี่ เมื่อผมชนะเขามานี่ ตัวตึง โอ้โห เฮ้ย ดูไม่ดีเลยอะ <laughs> ดูไม่ดีเลย ผมไม่รอด เฮ้ย ถึงแพ้ ถึงแพ้เนี่ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป โอ้โห เหลือสอง บ้า เกือบ โอ้คลิกซิกมาแล้ว สวย เฟนิกมีไหม ไม่มี ถึงมีกูไม่มีเงินซื้อ อันนี้รอบนี้ผมเจอคนนี้แล้วแหละ ผมจัด ทีมรับรอรับเขาเลย เดี๋ยวนะ เอาไงดีวะ เอาเป็น เอาเป็นหน้ามาอยู่ด้านนี้ กบไปโอเคผมแยกสองฝั่งอย่างนี้เลย นี่เขายืนอย่างเนี้ยเนี่ยเขายืนแบบเนี้ยกดที่หน้าเขาอะครับ มันจะขึ้นให้ดูเขายืนแบบเนี้ยถ้าเขาไม่เปลี่ยนนะ ผมก็จะทำแบบนี้รับ ให้มาหลอดไปกระโดดอยู่กองขวาบนอะ แล้วก็ข้างล่างก็มี support คอยรับเฟนิกซ์อยู่ ปึ๊บตีไปกระโดดตึ้ม โอเคเทลฟรีเฟนิกซ์ฟรี มาหลอดจะไม่ตายมาหลอดโดดได้สองครั้ง รอดไหมวะเออรอดนะเฟนิกซ์ผมฟรีอยู่ เฮ้ยเทลผมตายปะ เลือดเด้ง เลือดเด้งเลือดเด้งดิ ไม่มีเลือดเด้งเลือดเด้งโอเคสวย เขาก็ยังไม่แพ้ว่ะเนี่ยนะ <laughs> เหนียวกันเหลือเกิน ถ้าเธอนี้ไม่ได้นี่หนังชีวิตแล้วล่ะ อันนี้เขายืนแบบนี้นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ละโยกเทลเออเทลมาอยู่ข้างล่าง เนี่ยยืนอย่างเงี้ยผมเอามาหลอดไปโดดดีกว่า แล้วก็เนี่ยเอามาปิดเทลปิด carry ผม ปิด mage ด้วยอะ โอเคมึงเข้าไม่ถึงเฟนิกกูหรอก ฮึโดดตุ้มเนี่ย ไอแผงหลังผมยังอยู่ดีนะครับตราบใดที่แผงหน้าผมไม่พัง มาหลอดผมยังไม่ตาย โอ้โหโดดได้สามรอบเลยว่ะ โอ้ยโดดสี่รอบเลยว่ะมาหลอดโอ้ย man of the match เลยนาย เฮ้ยนาย โอ้ยเฟนิกเฟนิกได้ buff จาก support อีกโอ้รอดครับโอ้ชนะครับ อันดับหนึ่งด้วยเหลือสองคะแนนสองแต้ม <laughs> อันดับหนึ่ง นี่ครับพลังของสายเขียวนะครับไม่ต้องพึ่งเลยเปต้องเปต้าฟอลลงฟเล่นบ้าบออะไร <laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมก็ขอลาเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ